สำหรับใครที่กำลังมองหาบัตรเติมเกมออนไลน์ ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ด และอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์รวมไปถึงการเติมเพชร Free Fire แบบคุ้มๆ เว็บนี้เลย payzone dot in dot th ไม่โกงไม่เกณฑ์แน่นอน ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ โอเคครับผมนะก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับนะมิตรหลักนักเล่นเกมกันดีน่าฟังกันด้วยเลยนะครับนะก็สวัสดีครับผมคิดว่านี้นะครับนะอยู่ผมนะครับนอกจากรายการ God Gamer ซีกันอีกเช่นเคยเลยนะคนดูนะก็สำหรับคลิปนี้นะคนดูนะก็คือนะครับนะผมก็จะมาแจกเพชรนะครับนะแล้วก็แจกไอเทมโค้ดมาใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้มารีวิวกิจกรรมกันนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับคนดูก็น่าจะรู้อยากรู้กันอยู่นะครับว่ากิจกรรมเนี่ยเป็นกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวก็จะพามาดูเออการแจกเพชรหน่อยละกันว่าคลิปวิดีโอวันนี้ผมจะแจกเพชรเท่าไหร่นะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ดูคลิปนี้จบนะครับนะแล้วก็อย่าลืมทัก Facebook ผมมานะครับนะใต้ล่างคลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเฟซผมด้วยนะครับนะก็คือแอดมากันได้นะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะถ้านะครับนะผมเนี่ย เออแจกเนี่ยสำหรับคนดูในหนึ่งคนเนี่ยทุกคนจะเออยอมรับกันหรือเปล่านะครับก็คือหนึ่งคลิปเนี่ยผมจะแจกให้หนึ่งคนเท่านั้นนะคนดูนะก็คือผมไม่แจกแบบ สามสี่รางวัลห้ารางวัลอะไรอย่างงี้ผมจะไม่เอาเพราะว่ารางวัลเนี่ยทุกคนมันจะไม่ได้เสียเปรียบอะไรกันนะครับหนึ่งคนก็คือหนึ่งคนไม่ใช่สี่ห้าคนอะไรงั้นเสียคนมันก็จะแบบโต้แย้งกันอะไรไปมาก็คือหนึ่งคนจบๆไปเลยหนึ่งคลิปต่อหนึ่งคลิปก็ผมจะแจกให้นะครับนะจำนวนห้าร้อยยี่สิบ diamond นะครับจำนวนหนึ่งคลิปนะครับก็มูลค่ากี่บาทอ่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับนะก็เป็นมูลค่าที่ มันก็เยอะนะทุกคนนะในช่วงยุคเนี้ยก็คือยุคอะไรก็ไม่ต้องถามนะครับก็คือเป็นยุคของเออลุงนะครับนะเออเป็นยุคของลุงนะครับแต่ไม่รู้ลุงไหนนะอือนะครับนะคนดูก็สำหรับคืนนี้นะคนดูนะก็ผมจะมาแจกสลับห้าร้อยยี่สิบ diamond นะคนดูนะก็ผมได้แจกให้สำหรับคนดูแล้วก็ใครที่ยังไม่เคยเติมเป็นแบบสายฟรีเนี่ยก็จะได้เป็นทางด้านตัวละครโจเซฟด้วยนะครับนะโจเซฟก็เป็นทักษะในการเออโดนยิงแล้วเราจะวิ่งเร็วนะครับนะก็มันจะดีมากเลยในการแบบจุกสายจุกนะห้ามพลาดนะทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยนะคนดูนะก็สำหรับวันนี้นะครับนะแจกเพชรห้าร้อยยี่สิบ diamond แล้วก็รีวิวกิจกรรมกันเลยนี่ครับกิจกรรมแฮกความซ่านะครับเจาะระบบใหญ่ตัวร้ายเนี่ยเฮ้ยนกร้องเสียงดังเกินดูสิอัดคลิปก็ร้องไม่ร้องไม่หยุดไม่สิ้นนะครับแต่ผมจะเออหาเป็นอะไรอะเขาเรียกว่า เอาแผ่นซับเสียงเอามาติดตามตามบ้านเนี่ยเออไม่ได้ตามบ้านเราเป็นตามผนังอะเออตามผนังห้องนะครับนะติดไว้มันจะได้แบบเสียงมันรบกวนมันจะไม่เข้านะครับนะก็เดี๋ยวผมมีตังอะไรแบบต้นทุนอะไรอย่างงี้เยอะๆหน่อยผมก็จะมาแจกให้เอ้ยไม่ได้มาแจกเลยอะไรเนี่ยพูดมั่วแล้วนี่ครับนะผมก็จะมาเออ ทำเสียงให้มันดีกว่านี้ แล้วก็สำหรับคืนนี้นะครับ ถ้าผมมีตังอะไรแบบเยอะๆเนี่ย ผมจะแจกให้เป็นแบบหลายคลิปเนี่ยเออหลายคลิปเนี่ยผมจะแจกให้พันเพชรแต่เอองบตอนเนี้ยผมคืองบมันยังไม่ค่อยเยอะนะครับ ผมก็จะแจกให้สลับห้าร้อยสิบ diamond พอนะครับ แล้วก็พูดกันต่อเลยสำหรับกิจกรรมไอเจาะระบบใยตัวร้ายเนี่ยมันเป็นกิจกรรมอะไรนะครับนะกิจกรรมก็มันจะเป็นกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้านะคนดูนะถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเลยนะคนดู ก็จะเป็นเจาะระบบใยตัวร้ายตามชื่อมันนะก็คือเจาะระบบคืออะไรเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันละกันนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับนะถ้าเกิดสลับกิจกรรมนะครับ กิจกรรมนี้ก็คือเราเลือกนะครับ สินค้าที่เราต้องการก็คือเป็นของแร่หนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นหน้าของม่วงเออของม่วงหนึ่งชิ้นนะครับ ในการสุ่มก็คือกดไปเรื่อยกดเลยเก้าเพชรนะครับ กดไปนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยคนดูนะครับ แล้วก็กิจกรรมเปลี่ยนโปรไฟล์ได้ดาวนะครับ กิจกรรมสายฟรีเคารพทุกความต่างหยุดทุกความบนโซเชียลนะครับ เริ่มแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีระยะเวลา สิบ วันนะครับนะก็เป็นประมาณนี้ลงชื่อเพื่อรับไอเทมถาวรเลยนะคนดูสายฟรีห้ามพลาดนะครับ กิจกรรมนี้นะครับ อิชิตันอะไรนะอิชิตันคาปิล่านะครับนะเออถามว่าตัวมันเป็นยังไงนะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูสำหรับตัวละครคาปิล่านะครับผมนะก็คือมีเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคาปิล่านะครับดูนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ คนดูสำหรับคาเบล่านะครับนะ Healing Idol นะครับฟื้นฟูเมื่อเลือดเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อัตราเมื่อล้มเนี่ยยี่สิบหกนะครับ อันนี้ก็คือเวลห้าอยู่นะเออเวลสี่เดี๋ยวตัวละครเวลสี่เพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่เวลห้าตรงไอ้นี่มันได้ banner นะครับ แล้วก็ถ้า เฮ้ยเห่าไม่หยุดว่ะ เห่าไม่หยุดไม่สิ้นนะครับ ไม่เป็นไรนะคนดูนะก็คือทนเสียงหน่อยนะครับนะผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูนะที่ผมจะ ไปถามบ้านข้างบ้านอยู่ว่า เออ เอาแบบ หมาแบบ เงียบๆหน่อยได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคนดู เออ แต่ผมไม่กล้าหรอกเออเดี๋ยวมันจะมองหน้ากันไม่ค่อยจะติดนะครับนะก็อันนี้กิจกรรมลดอันนี้เป็นลดอัตราการการลดเลือดนะครับ เมื่อล้ม ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์สำหรับเวลสี่นะครับ แล้วก็ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยไม่สามารถซ่อนกับอะไรเนี่ยประมาณนี้แล้วกันกิจกรรมเออไม่ใช่กิจกรรมดิเป็นกิจกรรมอิชิตันนั่นแหละเออนะครับเป็นอิชิตัน อิชิตันคาเบล่านะครับตัวตัวละครในอิชิตันนะครับก็คือเป็นกิจกรรมที่แรงพอสมควรเลยนะคนดูสำหรับกิจกรรมอิชิตันคาเบล่าแล้วก็แลกดาว respect นะครับรับเออเป็นอะไรกิจกรรม bug ทำไมมันเป็นสแลงสองตัวเขารู้ความต่างอันนี้ก็เริ่มแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก กิจกรรมนี้ก็สามารถแลกกันได้เช่นเคยเลยเอานำดาวมาแลกกันนะครับนะก็คนดูนะครับแล้วก็กิจกรรมโทเค็นคู่หูนะครับนะเอาโทเค็นคู่หูอีกเช่นเคยเลยนะครับนำมาแลกเป็นด้านเออเซตมิดนะครับแห่งความโลโบนะครับเป็น skin แล้วก็เซตฤดูใบไม้ร่วงนะครับแล้วก็เป็นด้านโลโบฤดูหนาวเป็นด้าน skin สัตว์เลี้ยงโลโบฤดูใบไม้ผลินะครับแล้วก็โลโบนะครับอันนี้โลโบคือโลโบอะไรนะครับถามว่าโลโบคือเป็นด้านเออคู่หูเนี่ยโทเค็นคู่หูเนี่ยกิจกรรมนี้เริ่มแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับถามว่าโลโบคู่หูเนี่ยถามถามว่ามาจากไหนนะครับนะก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้กิจกรรมอะไร กิจกรรม Evo นะครับ Evolution นะครับ อันนี้เป็นอันนี้นะครับก็คือหาได้จากคู่หูพิเศษเกาะอันนี้ก็คือเป็นด้านตัวละครคู่หูมาเป็นทักษะ skill แข็งทนทานนะครับในการทนทานของไอวอลนะครับนะก็คือตัวละครไม่ใช่ตัวละครเนี่ยมันเป็นด้าน skin นะครับสามสิบ สามสิบโทเค็นแล้วก็เป็นด้าน skin สีฟ้านะครับห้าสิบแล้วก็สีอะไรเนี่ย เอาแบบเตือนนะครับนะเป็นด้านโลโบแล้วก็ skin เนี่ยบวกกันก็คือห้าสิบเองนะครับคนดูนะก็คือไม่แพงนะคนดูนะสำหรับกิจกรรมอันนี้นะครับโลโบก็คือคู่หูพิเศษนะครับสิบครั้งก็คือสองร้อยห้าสิบเพชรนะครับตอนนี้คือเพชรผมยังไม่พอเดี๋ยวผมจะไปเติมหลังไมค์นะครับแล้วก็มาสุ่มให้ดูนะครับคลิปหน้าผมอาจจะมีนะครับโลโบนี้มานะครับนะก็คือมันไม่มันไม่แพงอะคนดูนะก็น่าจะประมาณห้าร้อยถึงหนึ่งพันเพชรนะครับในการได้ skin ทั้งหมดนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็หมุนครั้งที่ห้าเพชรนะครับนำมาแลกไปในหน้าโทเค็นคู่หูนะครับนะนำโทเค็นคู่หูนะครับนำมาแลกไปในหน้า skin นี้เลยนะครับคนดูแล้วก็กิจกรรม Party on the Beach นะครับกิจกรรมมาใหม่ล่าสุด เอ้ยนกร้องไม่หยุดว่ะทุกคนนะก็กิจกรรมซัมเมอร์นี้ก็คือเป็นกิจกรรมเอาโทเค็นนะครับนะนำมาแลกเป็นเซตวันเอ่อวันหยุดสุดร้อนนะครับแล้วก็เป็นหน้าเซตปาร์ตี้หาดชายนะครับนะ Blue Beach ชายนะครับชุดว่ายน้ำหญิงแล้วก็เป็นหน้ากระเป๋าเพชรหลามนะครับแล้วก็เป็นด้านหมวกฟิงบีสนะครับแล้วก็เป็นด้านเสื้อพิงบีสนะครับแล้วก็เป็นด้านรองเท้าแตะฟิงเมดนะครับแล้วก็เป็นด้านคู่หูอะไรอย่างงี้ประมาณนี้เลยนะครับคนดูนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเอามาหามาจากไหนนะครับเดี๋ยวผมหาดูก่อนเพราะว่าผมไม่ได้ดูล่วงหน้าด้วยสักกิจกรรมอะไรพวกนี้นะครับคนดูนะก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับโอ้ยครับไม่หยุดนะครับประมาณนี้เลยนะครับนะก็ถ้ากิจกรรม Party on the Beach นะครับนะก็เป็นกล่องนะครับกล่องก็คือยี่สิบห้าเพชรนะครับนะยี่สิบห้าเพชรก็ในการหมุนหนึ่งครั้งนะคนดูนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยและสลับสายฟรีนะครับอันนี้ก็คือเป็นชุดสายแจกนะแต่ก่อนเนี่ยก็คือเป็นชุดสายแจกนะครับนะถ้าใครไม่ทันเนี่ยสามารถมาซื้อได้นะครับเป็นหน้าเซตพวกนี้เลยนะครับนะเซตสายฟรีเลยนะคนดูแต่นี้เป็นเซตเออน่าจะเป็นเซตสวยอยู่นะพอสมควรเลยนะครับกล่องละยี่สิบห้าเพชรนะถือว่าไม่แพงนะคนดูนะก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เพชรเนี่ยน่าจะได้นะครับสำหรับเซตปูบีดเนี่ยก็คือเป็นด้านเซต Party on the Beach นะครับนะเป็นประมาณนี้เลยนะคนดูนะก็จะเป็นทางด้านกิจกรรม Party on the Beach นี้นะครับแล้วก็กิจกรรมแลกโทเค็นจีนนะครับมาเฟียแดน Free Fire หาได้จากกล่องร้านค้าเหมือนเดิมเลยนะครับคนดูก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ หากล้องก่อนกล้องอยู่ไหนเอ่ย นี่นะครับคนดูนะก็จะเป็นมาเฟียแดน Free Fire ในการแลกชุดนะครับแลกชุดไม่ได้แลกชุดนะครับเป็นประมาณนี้เลยนะครับคนดูแล้วก็จากกิจกรรมอันอื่นเนี่ยก็ปาร์ตี้กระดูกนะครับกิจกรรมภารกิจปาร์ตี้กระดูกศูนย์นี่เป็นกิจกรรมนำแบตเตอรี่นะครับนำมาแลกนี่นะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมที่เอาแบตเตอรี่เนี่ยมาแลกตรงนี้ก็คือเป็นด้านบิงโกนะครับกิจกรรมนี้นะครับนะก็คือเอาอันนี้มาบิงโกให้ครบนะครับเราก็จะได้ของมาตามนั้นเลยนะครับอันนี้ก็คือกดไปปุ๊บได้บิงโกกดรับปั๊บนะครับนะอันนี้ก็กดไปกดปุ๊บนะครับรับปั๊บนะครับแบบไม่ต้องรีรอทั้งสิ้นนะครับเหลือสามารถผมก็ได้คืนได้หมดแล้วนะครับ กิจกรรมอะไรอีกอะแบตเตอรี่อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรเหรอ อันนี้ก็คือสีทองนำว่ะทุกคนนะสีทองนำก็คือเป็นสีที่ผมเลือกตอนนี้เลยนะครับนะแล้วก็ skin นี้นะครับแจก item code นะครับนะที่สามารถได้ยกเซิร์ฟเป็นเอ่อโค้ดนะครับ skin ปืนที่สามารถได้ได้ยกเซิร์ฟนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดนี้นะครับนะก็หนึ่ง ไอ ดี เติมได้หนึ่งครั้งหมดเขตวันที่ยี่สิบสี่นะครับนะก็คือเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับหมดเขตวันที่ยี่สิบสี่นะทุกคนย้ำเลยนะครับ ยู เอ็น เอ เจ็ด ขีด ยู หก หก เค ขีด แปด เอฟ เอฟ อี ขีด เจ เจ็ด คิว แปด นะครับนะก็โค้ดนี้สามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟแล้วก็ผมจะแจกสลับเพชรห้าร้อยยี่สิบเพชรตามที่ผมบอกเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะมาเออบอกให้ทุกคนว่าไปสุ่มอันไหนนะครับนะก็คือผมแนะนำนะครับนะก็สามารถไปสุ่มอันนี้ได้นะครับนะสลับเป็นด้าน เอ็กซ์ เอ็ม แปด นี้นะครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด skin ปืนนะครับนะ skin ปืนอันนี้เลยอัตราการยิงสองนะครับเป็นด้าน skin ปืน Rivalry Base นะครับนะกล่องละสามสิบห้าเพชรนะครับนะครบสิบอ่ะสิบกล่องในสามร้อยสิบเพชรเองก็คือเพชรเหลือๆเลยนะครับนะสำหรับห้าร้อยยี่สิบ diamond ที่ผมบอกไปนะครับนะแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับอันนี้ก็จะเป็น clan บี เอ็ม มนดำก็คือผมเปลี่ยน clan จาก clan เออคาคารอตนะครับย้ายมา clan นี้นะครับนะก็เป็น clan บี เอ็ม มนดำก็คือเป็น clan ติด top ประเทศนะครับอันนี้ก็คือ ผมมาย้าย clan นี้นะครับสาเหตุก็คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะก็คือจู่ๆก็ย้ายมาเฉยเลยก็งงเหมือนกันนะครับก็คือเอาง่ายเลยหัว clan เขาเรียกตัวผมอะไรประมาณนี้นะครับนะก็คือเขาทักมานะครับนะประมาณนี้แล้วก็สักวันนี้ขอตัวจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับนะขอคนละไลค์ขอคนละแชร์คนดูนะครับครบสองร้อยไลค์ผมจะแจกห้าร้อยสิบ diamond ให้นะคนดูนะก็อย่าลืมไปติดตามเฟซผมด้วยตามคืนนี้เลยนะครับ อ้าวเพโซนอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันนี้ก็จะมาสอนการเติมเงินกดไปที่เติมเงินแล้วก็กด True Money Wallet นะครับนะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับการกรอกเลขอ้างอิงก็ไม่ยากนะครับกดไปที่ Wallet นี้โอนไปปุ๊บก็จะมีเลขอ้างอิงนะครับนะจากนั้นกดยืนยันปั๊บก็จะขึ้นตรวจสอบสักครู่นะครับตังก็จะเข้าบัญชีเลยนะครับแบบไม่ต้องรออะไรทั้งสิ้นนะครับหนึ่งร้อย point นะครับประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ เออการเติมเงินมือถือนะครับกดไปที่เติมเงินมือถือตามเบอร์นะครับแล้วก็เลือกเครือข่ายแล้วก็ตามจำนวนนะครับกดยืนยันปั๊บก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเติมเงินมือถือสุดคุ้มก็ประมาณนี้นะครับการเติมเกมนะครับนะก็อัตราการให้บริการก็จะเป็นประมาณนี้ผมจะเติมห้าสิบบาทนะครับก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง diamond ส่วนลดห้า ห้าเครดิตนะครับนะก็จะจ่ายแค่สี่สิบห้า สี่สิบห้าบาทเท่านั้นกด ยู ไอ ดี เรานะครับกดยืนยันปั๊บเพชรก็จะเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับรอตรวจสอบสักครู่อะไรประมาณนี้แล้วก็การหมุนกิจกรรมเออโยกสล็อตนะครับ TrueMoney ไปกิจกรรมมาใหม่ล่าสุดนะครับนะก็เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันนะครับกิจกรรมนี้นะครับสุ่ม TrueMoney นะครับประมาณนี้เลยนะครับนะกดไปเลยนะครับปั๊บนะครับแล้วก็จะสุ่มให้ดูนะครับว่ามันจะได้อะไรบ้างนะครับนะก็กดปั๊บนะครับรอปึ๊บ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  อ่าได้ห้าสิบ TrueMoney นะครับนะไปต่อนะครับไม่ต้องรีรอทั้งสิ้นนะครับนะ ได้สี่สิบเจ็ดเครดิตนะถือว่ายังคุ้มคุ้มค่ามากนะครับห้าสิบบาทอีกแล้วนะไม่ต้องรออะไรทั้งสิ้นนะครับ ห้าสิบบาทอีกแล้วนะครับนะก็ ปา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 ปึ๊บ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 โอ้โหทุกคนเก้าสิบ TrueMoney อ่ะทุกคนดูสิ กดปั๊บอ้าวได้บาทห้าร้อยนะครับพอเลยแล้วกันนะไปเติมกันโชว์เลยแล้วกันนะครับนะแล้วก็กดเออเป็นด้านบัตร TrueMoney นะครับนะก็กดปึ๊บนะครับ แล้วเราก็เติมไปทาง TrueMoney เลยนะครับนะแบบเอาเลขตรง PIN นะครับมากรอกเป็นรหัสนะครับกดปึ๊บนะครับแล้วก็กดยืนยันตรงนี้นะครับนะปึ๊บนะครับก็จะขึ้นนะครับทำรายการสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ